สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่าน เรากลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันกับการพูดคุยและวิเคราะห์แนวทางตัวเลขจากสถิติย้อนหลังเพื่อใช้เป็นแนวคิดประกอบการตัดสินใจนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางของงวดประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 แอดขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูผลรางวัลจากงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะ แอดได้วิเคราะห์แนวทางไว้ให้ที่เลขเด่น 3 และรอง 8 นะคะ ซึ่งแนวทางของเลขเด่น 3 ที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้เป็นแนวทางไปประกอบการพิจารณานะ อันนี้ไปตรงกับ 2 ตัวบนของฮานอยเฉพาะกิจ และ 2 ตัวบนของฮานอยปกตินะคะ และก็ยังจะไปตรงกับ 2 ตัวล่างของฮานอย VIP อีกด้วยนะคะ FC สรุปแล้วแนวทางของเด่น 3 ที่แอดได้ให้เป็นแนวทางก็เข้าไปทั้งหมด 3 นอยนะคะ ส่วนแนวทางของเลขรอง 8 นะ อันนี้ก็เข้าหลายนอยเช่นกันนะคะ เริ่มจากเข้าทั้ง 2 ตัวล่างและ 2 ตัวบนของฮานอยพิเศษ แล้วก็ยังจะเข้าทั้ง 2 ตัวบนของฮานอยปกติอีกด้วยนะคะ ก็ถือว่าแนวทางของเลขเด่นและก็เลขรองที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้ก็เข้าอยู่หลายนอยนะสำหรับงวดที่ผ่านมาค่ะ แต่อย่างที่แอดย้ำอยู่เสมอนะคะว่าไม่มีใครล่วงรู้ผลรางวัลได้แน่นอนนะคะ FC แอดเองก็ทำได้แค่เพียงวิเคราะห์จากข้อมูลสถิติย้อนหลังและก็ประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาย้อนดูแนวทางกลุ่มตัวเจาะที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้เป็นแนวทางในงวดที่แล้วกันอีกครั้งนะ แนวทางที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้ในส่วนของกลุ่มเลขเจาะจะมีเลข 3 4 ค่ะ ซึ่งแนวทางตัวเจาะของ 3 4 นะที่แอดได้ให้ไว้อันนี้ไปใกล้เคียงกับ 2 ตัวบนของฮานอยเฉพาะกิจค่ะ แล้วก็แนวทางตัวเจาะอีกตัวที่แอดให้ไว้ก็คือเลข 38 อันนี้โดนใจเต็มๆเลยกับ 2 ตัวบนของฮานอยปกติ สรุปแล้วตัวเจาะที่แอดวิเคราะห์ให้เมื่องวดที่แล้วเข้าไปทั้งหมด 2 นอยนะคะ ส่วนกลุ่มเลข 3 ตัวในรอบที่ผ่านมาก็เสียดายนะคะ หลุดค่ะ แต่ว่าโชคไม่เข้าข้าง แต่ว่าในส่วนของกลุ่มเลข 3 ตัวที่แอดได้ให้ไว้ จะมีเลข 368 นะ แต่ว่าผลรางวัลของฮานอยปกติออก 938 ก็เสียดายค่ะ ถ้าเลข 6 เป็นเลข 9 FC ก็อาจจะได้มีเฮกันนะ แต่แอดก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับ FC บางท่านที่อาจจะโชคดีจากแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ แนวทางที่แอดนำเสนอในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นเลขรองตัวเจาะหรือในส่วนของกลุ่มเลข 3 ตัว ล้วนมาจากการวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลังและประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นค่ะ และแอดเองก็ไม่ได้สนับสนุนให้ FC กระทำการใด ๆ ที่ผิดกฎหมายนะคะ และก็ขอให้ลงทุนแบบมีสตินะ ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างเหมาะสมค่ะ ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจจาก FC ที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ แม้ว่าจะมีบางวันที่แอดอาจจะวิเคราะห์พลาดไปบ้าง แต่ก็ยังส่งกำลังใจมาให้แอดอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ขอบคุณจริงๆค่ะ แอดเองก็รู้สึกยินดีที่ได้มีโอกาสแบ่งปันแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ หากเพื่อนๆหรือ FC ชื่นชอบคลิปนี้และคิดว่าเนื้อหามีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องกูรูพาเฮงไว้ด้วยนะคะ และถ้าเป็นไปได้รับชมคลิปให้จบและอย่ากดข้ามโฆษณากราบขอบพระคุณมากๆค่ะ และสำหรับ FC ท่านใดนะที่ชื่นชอบแนวทางของหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน แอดทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ ไปติดตามรับชมแนวทางกันได้นะ สุดท้ายนี้อากาศหนาวแล้วนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงและสมหวังในทุกประการค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมแนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 ว่าจะมีเลขอะไรบ้างที่น่าสนใจ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน 2568
ไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ